ไปแล้วไอโด ไอโด โดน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  โอ้โหไอช่อนใหญ่ เบลอเลยแหละ เบลอเลยแหละ เบลอเบลอ บักกัก2 โลได้ไหม2 โลได้ไหมน่าจะได้ โอ้โห ใกล้เคียงโล8ฮะ ประมาณโล8โล7โล8 ลูกดอกช่างหนึ่งครับ หัวพอก น่าจะได้โล7 โล 8ครับ หนักอยู่ โดน เอ้าไม่โดน อือฮือ โดนกระสง กระสงกระสง กระส่งนี่เป็นปลาที่ เนื้อแน่นกว่าปลาช่อนหน่อยนะครับแล้วก็เนื้อหวาน เนื้อนุ่มหนึบนุ่มๆต้มยำหรือนึ่ง work มาก ช่อนโพ เฮ้ยเอาปลามาเก็บก่อน ปืนไม่ได้เอามา ไอ้ยักษ์โดดอีก ยังไงกันล่ะ ออกมาทำไม เต็มถังเลยไง เรียบร้อย ล่องมาใต้ขาเลย
ตัวไหม ฮะ
มี ปลาช่อน มีปลาช่อนอยู่
เอา นั่นหน่อย
ครับ <laughs> มีปลาช่อนปอกๆอยู่แต่ยังไม่ได้ยิง
เมื่อวานมันล่องลำบัว
เหรอ
ครับตรงสะพานไม้อะ
เดี๋ยวก็จะเข้าไปโน่นแหละ
เมื่อวานมันล่องวันนี้มา ตั้งเช้าไม่มีเลย
เอาไปดูมาแล้ว
ฮะ
ไปดูมาแล้วอ่ะ
ดูมาเลย ไม่มีตัวเลย
โอ้อะไรวะ ไปแล้ว ไปแล้วไอโด ไอโด เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา น้ำลึกหรือไงโอ้มันวิ่งไปนู่น นู่นนู่นนู่น คิดว่าน้ำลึก แถมวิ่งออกข้าง มาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โห มาเป็นก้อน โอ้ย ตัวใหญ่นะวะ3 โลบวก โอ้โห เขาดี โอ้โห สามยี่ห้อเลยครับหมายนี้ ช่อนใหญ่ชะโดกระสง กลับได้ เที่ยงครึ่งแล้ว โอ้โห แจ๋วเลย เขานี่ เขาหนกแก้ม ฮึบ โอ้ย โล7 1710นี่3,500 สามยี่ห้อสี่ตัวสามยี่ห้อครับ ก็ผลงานนี้ก็ สวยงามครับแอ่งเดียวแท้ๆ เป็น หมายลอกหน่อยๆครับลอกบึงบัว ก็เนี่ย ดึงด้วยสาย PE Pro Hunter นะครับผมใช้อยู่ยี่ห้อเดียวครับ Pro Hunter วันนี้80ปอนด์ ยาง13รู4ของสมใจ X1 นะครับ แล้วก็เชือกคอมมานโดเนี่ยผลงานทั้งหมดวันนี้สวยงามครับกระสง เล็กกว่าเพื่อนนะ ผิดมั่งถูกมั่งครับแต่ก็โอ้โหวันนี้ถือว่าหมานครับ ดูตัว โอ้โหลำบัก ใหญ่มากครับช้อนตัวนี้ เกือบโล7กว่า ชโดก็ ทรงปกติ ขึ้นสวยๆนะครับใสๆน้ำใสๆวัยรุ่นชอบครับขึ้นสวย ก็จัดการเตรียมใบตองครับเดี๋ยวเราจะทำกระทงห่อหมกกันนะใส่พริกแกงใส่กะทินะลงหม้อแล้วก็ คนเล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  เดี๋ยวจัดการใส่ เนื้อปลานะครับเนื้อปลาแล้วก็ใส่บางส่วนเป็นหัวด้วยเราชอบกินหัวเราก็ใส่หัวเอาไว้แยกไว้ต่างหาก ใส่เกลือเล็กน้อยครับ นี่เนื้อปลาเราเต็มๆปลาช่อนตัวโล7โอ้โหแล่เอาแต่เนื้อ สวยงามเลยครับ เนื้อล้วนๆแล้วก็แบบไม่มีก้างเลยนะไอ้ส่วนที่เราเป็นก้างเราก็เดี๋ยวเอาไว้ต้มยำทีหลังก็ได้ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำห่อหมกก็คือการขั้นตอนการคนครับคนเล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 นะถ้าคนไม่พอมันก็จะไม่เหนียวนะครับไม่เหนียวแล้วมันก็จะไม่อร่อยเราต้องคนให้เต็มที่นะคนไว้เมื่อเหนื่อยก็พักนะแล้วเอามาตัด ใบตองทำกระทงเย็บกระทงกันซะหน่อยนะไม่ต้องเยอะปลาก็ประมาณ น่าจะอยู่ในเกณฑ์10กระทงนะ เย็บกระทงให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เอาใช้ใบยอรองก้นครับพอประมาณไม่ต้องมากไม่ต้องน้อยนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะกลายเป็นว่ามีแต่ผักก็พอสมควรทีนี้เราลองก้นเรียบร้อยเราก็ตักเนื้อปลาที่เราคน ได้ที่แล้วนะครับก็ลงเลยครับ เฉลี่ยให้ไปให้มันพอดี ระหว่างนี้เราต้องตั้งน้ำไว้ให้เดือดรอเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเรา ลงกระทงเสร็จเราก็จะยกขึ้น ให้ซึ้งมันมีความร้อนพร้อมที่จะนึ่งได้ทันทีนะครับ
เรียบร้อยพร้อมขึ้นซึ้งครับ
วันนี้ก็นึ่งประมาณ20นาทีก็ได้กินครับ โอ้โห ระหว่างรอนึ่งก็ หั่นใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกสวยครับนิดๆหน่อยๆครับ เรียบร้อยครับ เสร็จออกมาแล้วหน้าตาน่ากินจริงๆครับ นี่ครับ สวยงามครับเพื่อนๆปลาช่อน ห่อหมกปลาช่อนนา โอ้โห ฮารุฮาราเลยครับอร่อยแบบบ้านๆนะครับ โอ้อันนี้หัวกับพุง แล้วก็อันนี้เนื้ออันนี้เป็นแบบห่อ เป็นไงครับ แจ๋วเลย นี่ ใส่โหระพาหน่อยแต่งหน้านี่ครับมีแบบห่อ มีแบบกระทงมีแบบชาม อันนี้ก็เป็นกระทงเนี่ยตัวเดียวโอ้โห ได้เยอะเลยครับ ใส่โหระพาเอากลิ่นหน่อย สวยๆเลยครับ กะทิโรยหน้าก็ยังเนียน เดี๋ยวชิมหน่อย นี่เดี๋ยวชิมในนี้นี่ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปฝากแม่นะ เดี๋ยวเราชิมในนี้ก่อนเดี๋ยวกินเลยครับ ร้อน อร่อยครับ เนื้อปลานุ่มๆเนียนๆเลย เดี๋ยวชิมแบบกระทงมั่ง สวยงาม มันกะทิมันดี เนื้อปลาก็นุ่มนวลนะครับปลาช่อนนาอร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน